โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาค่ะ เพลงเสรีที่เลือกก็คือเพลงยอดชายใจหาญนะคะ และเพลงที่จับฉลากได้ หญิงไทยใจงามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมพงไทยพกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมพงไทยพกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย โอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องขอรวมชีวีกอบธรณีติชาติ แม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรี น้องขอรวมชีวีกอบธรณีติชาติ แม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิง ไทยทรงศรีชาติ รูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องนาม เกียรติยศ ของปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงาม ยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ กับโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาจังหวัดชลบุรี ทีมที่ 9 ของเรานะคะ โอ้โห ความเป็นไทย มาเต็มจริงๆค่ะสำหรับจังหวัดชลบุรีนะคะ